โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลน์ เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Up ไลน์ เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ Up ไลน์ เต้จะพาทุกคนมากดรับเหรียญหลังจากที่เราไปยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็รับ เหรียญ reward ก็คือรอบที่สองก็คือรอบที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้รับหลังจากที่เราไปยืนยันตัวตนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอบที่สองเราจะได้รับอีกทีก็คือทุกๆ สามสิบ วันหลังจากที่เรากดรับ ครั้งที่หนึ่งนะครับดังนั้นทุกคนศึกษาเรียนรู้ให้ดีว่าการรับเหรียญแต่ละรอบมันได้เท่าไหร่ได้ยังไงนะครับแล้วก็แจ้งไปยัง คนที่มา ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ เราจะได้น้อยกว่าคนอื่นที่มาหลังเรานะอันนี้ไม่ต้องเสียใจแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจเนอไม่เป็นไรเราเป็นรุ่นบุกเบิก แต่ว่าปกติแล้วการที่เป็นรุ่นบุกเบิกมันควรที่จะได้เยอะกว่าใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรนะครับผมก็คือ ความโชคดี ก็ ความโชคดีของเราก็คือถือว่าเราเนี่ยเป็นยุคแรกๆยืนยันตัวตนโคตรง่าย แต่หลังจากนี้ใครที่จะมายืนยันตัวตนต้องจองคิวเท่านั้นแล้ว นะครับบางจุดนะครับเขารับเฉพาะแค่หนึ่งร้อยคิวต่อวัน ซึ่งเมื่อวาน วันที่ สี่มิถุนายนเนี่ยโอ้โหห้างแตกทุกห้าง ทุกคน คนที่ไปบางคนก็ไปถึงคิวเต็มต้องกลับบ้านอ่ะดังนั้นคุณจะต้องรีบไปตั้งแต่เช้านะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบทักมานะครับ อ่ะโอเคทีเนี้ยขั้นตอนนี้สำหรับคนที่ ครบหนึ่งเดือนแล้วหมายถึงว่า หลังจากที่เรากดรับรอบแรกเนี่ยครบหนึ่งเดือนมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยครับตรง World Coin เนี่ยมันจะขึ้นว่าหนึ่ง นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มาใช้สิทธิ์รับ World Coin กันกันเถอะอ่า ขั้นตอนนี้ก็ให้เรานะครับกดใช้ สิทธิ์รับด้วย World id กดเข้าไปนะครับบางคนนะครับอาจจะได้ไม่เท่ากันเห็นไหมครับประมาณมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยบาทซึ่งผมจะบอกตรงนี้นะครับผมว่า ราคาณวันที่เรากดรับเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ ไม่ต้องไปน้อยใจว่าเออทำไมของคุณได้เยอะกว่าของฉันได้น้อยกว่า ของฉันได้เยอะกว่าของคุณได้น้อยกว่าไม่ต้องไปสนใจตรงนี้เพราะว่า เหรียญที่เรากดรับเนี่ยมูลค่าเนี่ยมันขึ้นมันลงทุกวันนะครับ ส่วนใครที่ มีความรู้หรืออยากจะศึกษารายรายละเอียดเชิงลึกเนี่ย ตรงเนี้ยผมรับเฉพาะคนที่มาสมัครแล้วก็ติดต่องานกับผมเท่านั้น ผมจะดึงเข้ากลุ่ม Professional ซึ่งในกลุ่มจะ แชร์ข่าวสารเกี่ยวกับ ความเป็นไปของ World หรือเหรียญ World ว่าเฮ้ยถ้าข่าวนี้มาปุ๊บเหรียญมันจะขึ้นหรือมันจะลง อันเนี้ยผมขอรับเฉพาะคนที่ติดต่องานผ่านผมเท่านั้นไม่รับไม่รับคนนอกนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาผมจะไม่สามารถรับผิดชอบได้ อ่ะโอเคผมก็จะกดคำว่าใช้สิทธิ์รับด้วย World id นะครับกดเข้าไป สำคัญมากตรงนี้ทุกคนอย่ากดผิดนะ กดผิดไปที่ Vault เนี่ยไปที่ Vault เนี่ย คือมันจะล็อกทุนเราไว้หนึ่งปี อ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายเลยก็ได้ แบบเข้าใจง่ายๆ ข้างบนเนี่ยคำว่า Vault อัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันเนี้ย มันจะล็อกทุนเราไว้เนี่ยสิบ อ่าไม่ใช่สิบ สิบไม่ใช่สิบครับล็อกทุนเราไว้หนึ่งปี คำว่าล็อกทุนเราไว้หนึ่งปีเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ไม่สามารถถอนเงินออกต่อให้มูลค่ามันสูงขึ้นเราก็ไม่สามารถถอนเงินออกสมมติวันนี้สี่สิบบาทต่อหนึ่งเหรียญ แต่ว่าถ้าเรากดรับ ไปที่กระเป๋าวอลไปแล้วเนี่ย ราคามันขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญนะครับเราก็ไม่สามารถถอนเงินณเวลานั้นออกได้ทุกคนเข้าใจไหมคือตรงเนี้ยมันเป็นกระเป๋าสเต็ก เอาไว้สร้างมูลค่าหรือเพิ่มมูลค่าสมมติว่าเราตอนเนี้ยมีมีหนึ่งร้อยเหรียญพอผ่านไปหนึ่งปีเราจะได้เหรียญ ดับเบิลยู แอล ดี มาเพิ่มอีกสิบเหรียญก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม นี่แหละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบเหรียญ แต่เราต้องยอมรับว่าถ้าเหรียญมันลง ต่อให้มันเหรียญละหนึ่งบาท เราก็จะได้ตีเป็นมูลค่าไทยเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทถูกไหม แต่ถ้าเหรียญมันพุ่งขึ้นไป หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยสิบเหรียญที่เราได้มาเนี่ย จากการที่เราสเต็กเนี่ยที่เราได้เพิ่มมามันก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้ไม่ได้แนะนำหรือเชิญชวนให้ใครมาลงทุนหรือ ให้มาทำกำไรนะครับอันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจเฉยๆนะ นะครับ อ่าทีเนี้ย spending เนี่ยคำว่า spending นะครับ บางครั้งเนี่ยผมเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้นี่มันพูดเยอะจังวะทำไมไม่กดนั่นกดนี่แล้วก็ไปให้มันจบๆผมเคยทำแล้วหลายคลิปมากแต่บางคนก็มาสอบถามว่า อธิบายตรงนี้หน่อยอธิบายตรงนี้หน่อยมันคืออะไร ผมพยายามแล้วนะว่ากดตรงนี้ครับกดตรงนี้ครับ เขาก็ไม่เขาก็ไม่กดตามเขาจะบอกว่าอธิบายตรงนี้คืออะไรหน่อย เออ เยอะมากครับทุกคน เยอะมากสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้กดตามแล้ว สอบถามก็ว่า อันนี้คืออะไร แล้วทำไมต้องให้กดอันนี้ทำไมไม่กดอันบน อันบนคืออะไร โอ้โห เนี่ย คือผมก็เข้าใจว่าคนเราเนี่ยมันชอบไม่เหมือนกัน บางคนน่ะ ไม่ชอบอะไรที่มันยาวๆ ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นรายละเอียดเชิงลึก ชอบอะไรที่มันง่ายๆ กดปุ๊บได้ปั๊บ กดปั๊บได้ปุ๊บ ถอนปุ๊บได้ปั๊บ เออ ก็ประมาณเนี้ย อันนี้ต้องเข้าใจนะ ว่าแต่ละคนมันมีนิสัยไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ผมก็ต้องทำคลิปสองแบบนะครับ ทั้งยาวทั้งสั้น เออ พอสั้นอีกก็บอกว่าสั้นไป <laughs> เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ โอเค แต่ผมไม่ได้ประชดนะ ผมไม่ได้ประชดว่าทำไมมันสั้นไป ก็คือมันมีขั้นตอนแค่นั้นจริงๆอ่ะ กดนั่นกดนี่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 จบ ไม่ถึงสี่นาทีจบแล้ว แต่อันเนี้ยอาจจะยาวหน่อยนะ จะได้ความรู้กันเต็มๆ อ่ะ สรุปแล้วครับก็คือกระเป๋ามีอยู่สองกระเป๋านะ หลังจากที่เรากดรับรางวัลหรือ reward กระเป๋าแรกคือกระเป๋า Vault กระเป๋า Vault เนี่ยก็คือเรา พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถถอนออกมาหรือทำอะไรได้เลย แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ ถ้าเราตัดสินใจที่จะถอนหรือว่าตัดสินใจที่จะเอาออกมา มันจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่ง ตอนแรกที่ผมทำแรกๆเนี่ยมันขึ้นสามวัน แต่ตอนนี้มันขึ้นเจ็ดวัน ตามกลไกความเหมาะสมของบริษัทที่เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ทุกคนเรียนรู้แล้วก็ศึกษาได้ทั้งกลุ่มเฟซกลุ่ม ไลน์ นะครับ โอเคนะ ส่วนใครถ้ายังไม่มีกลุ่มก็เข้าไปในกลุ่มของผมได้ ผมสร้างไว้แล้วนะครับ อ่ะทีเนี้ยในกลุ่ม อ่ะทีเนี้ยก็คือเจ็ดวันแล้วเนาะ อ่านี่ผมอธิบายไปแล้ว ก่อนหน้านี้สามวัน ตอนนี้เจ็ดวัน แต่ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะกี่วัน เช่น วันเนี้ยเรากด โอนออกเนี่ย มันใช้ระยะเวลาเจ็ดวัน แต่บริษัทเขาก็อาจจะมี เงื่อนไขหรือนโยบายในการปรับเปลี่ยนจากเจ็ดวันเป็นสามสิบวัน หรือเป็นหกสิบวัน เก้าสิบวัน อันนี้เป็นการคาดคะเนนะ เป็นการคาดคะเน ไม่ได้ confirm นะครับ อันนี้เป็นความ คาดคะเนว่า เออ บริษัทเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยน เงื่อนไขหรือ เอ่อคืออะไรอ่ะ เงื่อนไขการ อะไรก็คือเงื่อนไขแล้วก็สิทธิประโยชน์วันเวลาหรืออะไรต่างๆ เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องแจ้งให้เราทราบล่วงหน้า นะครับ อ่ะโอเค ทีเนี้ย เราจบไปแล้วเนาะบัญชี Vault ทีนี้มาดูบัญชี spending spending บัญชีก็คืออัตราตอบแทนก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรารับมาเท่าไหร่ เราก็ได้แค่นั้น เราไม่สามารถหาเพิ่ม การหาเพิ่มมันมีหลายวิธีนะทุกคน เช่นหามาจากภายนอก F หรือหาภายใน mini F แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับ mini F เนี่ยมันเยอะ เราก็ไม่รู้ว่า F ตัวไหนมันดี ดังนั้นนะครับ ผมก็มีกลุ่มนะครับว่า เอ้ย F เนี้ยควรเล่น F เนี้ยไม่ควรเล่น เพราะว่าบาง F เนี่ยมันเสียเวลา บาง F เนี่ยก็คือมันน่าเล่น ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะดึงคนเฉพาะ คนที่มาติดต่องานกับผมเท่านั้น นะครับ ติดต่องานกับผมเท่านั้น ผมจะดึงเข้า โอเคนะ อ่ะทีเนี้ยบัญชี spending คุณกดปั๊บเข้าบัญชีของคุณปั๊บ คุณสามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการอ่าแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาท หรือจะส่งให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ แต่เพื่อนคุณต้องมี World Coin ด้วย World App ด้วยถึงจะสามารถรับเงินตรงนี้ได้ โดยตรงนะ โดยที่ไม่ต้องแปลง ให้เขาไปแปลงเองนะครับ ให้เขาไปแปลงเอง ก็ประมาณนี้เลยจบเลยสั้นๆ spending ถอนปุ๊บเข้าปั๊บทำได้ทุกอย่างทั้งโอน ทั้งถอน ทั้งแลกเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับอ่ะผมจะกดคำว่าใช้สิทธิ์รับด้วย World ไอ ดี มันจะให้เราสแกนหน้านะ เราไม่จำเป็นต้องไปห้างอีกแล้วนะ ย้ำว่าเราไม่จำเป็นต้องไปห้างอีกแล้ว เราไปแค่ครั้งแรกครั้งเดียว อ่ะมันจะให้เรายืนยันตอนนี้กดยืนยันได้เลยครับ นี่สแกนหน้าเราครับทีนี้ รอสแกนหน้า อ่าสำเร็จแล้วก็ยืนยัน ดังนั้นคุณจะไปสแกนหน้าของคนอื่นไม่ได้ คุณจะไป ให้คนอื่น คือคุณจะเขาเรียกอะไรอ่ะ คุณจะมาโกงไม่ได้ ของคุณมีแค่คนเดียวในโลก ต่อให้คุณไปทำเขาเรียกนะหน้ากากหน้าคุณอะไปสแกนก็ไม่ได้ อันนี้คุณลองทำดูได้เลย อ่ะกดดำเนินการต่อนะครับ รายการใช้สิทธิ์รับนี้จะปรากฏใน wallet ของคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อน ตรงนี้ถ้าสมมติว่าคุณคุณกดรับแล้ว มันไม่ขึ้นใน wallet ของคุณ อาจจะต้องใช้ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับจำนวนคนในวันนั้นที่กดรับด้วย หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้มันไม่สามารถโชว์ได้ทันที นะครับ นะ ก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับ โอเค ถ้าเกินนี้คุณก็ติดต่อเข้าไปได้เลย กดดำเนินการต่อนะครับ เนี่ย รับ World Coin ถัดไปของคุณในอีก สามสิบ วัน เห็นไหมครับ มันจะรับทุกๆ สามสิบ วันแล้วนะทีนี้ จนครบ สิบสอง เดือน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อคุณกดรับแล้ว คุณสามารถแลกเปลี่ยน แต่ถ้าคุณจะรอ คุณก็ต้องยอมรับว่าราคามันมีขึ้นมีลงได้ มันไม่สามารถการันตีได้ว่า ราคามันจะยังเท่าเดิม ดังนั้นคุณอาจจะได้เงินน้อยลง หรืออาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นก็ได้แล้วแต่ อันนี้คุณไปศึกษาเองได้เลย นะครับ อืม แนะนำสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ได้เงินมาเท่าไหร่ก็แลก แต่ ถ้าคุณจะรอแลกทีเดียวก็ได้นะครับ มันจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นเงินเยอะ แต่นี่ก็ไม่สามารถการันตีได้อีกว่ามันจะราคาเท่าเดิมไหม ถ้ามันราคาลงคุณต้องยอมรับได้ไหมว่า เออ จากการที่เราอ่าตอนแรกเราได้มาแล้วเนาะเราเหลืออีกประมาณเก้าร้อยบาท อย่างเงี้ยเก้าร้อยบาทที่มันยังเหลืออยู่ที่ต้องกดรับเนี่ย ตอนเวลาที่เราดูเนี่ยเก้าร้อยถ้ามันครบสิบสองเดือน ราคามันลงล่ะ ราคามันลงเหลือหนึ่งบาท คุณก็ได้รับอีกเท่าไหร่ครับ ประมาณยี่สิบบาท ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยทุกคน ประมาณสิบถึงยี่สิบบาท แต่ถ้าราคามันขึ้นเป็นหนึ่งร้อยบาท คุณจะได้รับเท่าไหร่ สองพัน สองพันไงทุกคน เออ อันนี้ต้องต้องเข้าใจ นะครับ อ่ะโอเค กดดำเนินการต่อนะครับ คำว่ารับ World Coin เพิ่มมากขึ้นด้วยการเชิญเพื่อน อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับทุกคน ถ้าคุณยังไม่เรียนรู้ระบบ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจระบบ ถ้าคุณยังไม่สามารถแก้ไขปัญหา ถ้าคุณยังไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้เลย แนะนำอย่าชวนเพื่อนเลย มันเป็นภาระ เป็นภาระของคนอื่น ไม่ใช่ว่าคุณไปชวนเพื่อนแล้ว ปล่อยให้เขาไปสอบถามในกลุ่ม อันเนี้ย มันเป็นนิสัยที่ไม่ดี มันเพิ่มภาระให้คนอื่น ดังนั้นการที่คุณอยากจะเก่ง อยากจะพัฒนาตัวเอง คุณต้องเรียนรู้จากตัวเอง อยู่ใกล้กับคนที่เขา มีความรู้ อยู่ใกล้กับคนที่เขาเป็น ดูสังเกตว่าเขาทำยังไง ว่า เออ ใครที่ ใครที่สมัครผ่านผมเนี่ย ผมสอนทุกขั้นตอนนะ ถอนสอนตั้งแต่การสมัครสมาชิก เวลามีปัญหาอย่างอย่างนี้ คุณต้องแก้ไขยังไง ผมไม่ได้มีเวลามาบอกทุกคนนะว่าเออ Up Tea เวลามีปัญหาต้องทำยังไง อันเนี้ยผมไม่ได้สอน ผมจะสอนเฉพาะตอนที่เวลาคุณ มีปัญหานะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมสอนไปในตัว เวลาเกิดปัญหาปุ๊บผมต้องทำยังไงเออมันถึงจะได้ หลายคนมากที่มีปัญหาแล้วไม่สามารถแก้ได้ ผมก็ลองทุกวิถีทางวิธีทางเนี่ย จนเขาสามารถทำได้ เออ ประมาณนี้เลยทุกคน ดังนั้นถ้าคุณยังไม่พร้อม อย่าไปชวนคนเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียด้วย เสียอะไรครับ เสียเครดิตว่า เออ เราไม่มีความรู้เลย ขาดความน่าเชื่อถือเวลาที่มีงานอื่นอีก เพื่อนจะไม่เชื่อเราเลย เพราะว่าเราไม่มืออาชีพหรือว่าแนะนำไม่ดีไม่เก่ง เพื่อนจะรู้สึกเฟล คุณเข้าใจความรู้สึกไหม แต่ถ้าคุณพร้อม โอ้โห เพื่อนถามอะไรมามาตอบได้ทุกอย่างเลย โอเค เพื่อนจะเชื่อใจคุณ ถ้าถ้าเพื่อนถามว่าเอ้ยมันคืออะไร ตอบไม่ได้ อันเนี้ย คุณเสียเลย คุณเสียความ คุณเสียเครดิตจากเพื่อนคุณทันที อย่าเพิ่งไปรีบร้อนว่า คุณต้องรีบเชิญน่ะ มันไม่ใช่ คุณต้องทำตัวเองอ่ะ ให้เข้าใจก่อน ไม่ว่าจะเป็นคุณเนี่ยต้องพร้อมตั้งแต่การมีความรู้เบื้องต้น การมีกระเป๋า Exchange ไว้แลกบัตเจ็ตให้เพื่อน อันนี้ก็สำคัญ นะครับ อืม ประมาณนี้เลย ทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษา ต้องให้เกียรติเขาด้วย อืม ให้เกียรติเขาด้วย คุณมาดูคลิปผมวันนี้ อ่ะ คุณมี คุณมีคนเชิญมาแล้วไม่เป็นไร แต่ถ้าวันเนี้ยคุณมาดูคลิปผมโดยที่คุณยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วคุณได้ความรู้จากผมไป คุณแค่ให้เกียรติผมทักมาหาผม แล้วก็สอบถามกับผม แค่นั้นเอง ทำกับผม คุณให้เกียรติคนที่เขาให้ความรู้คุณแล้วก็ให้โอกาสคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัติของคนดีหรือผู้ดี นะครับอ่ะทีเนี้ยไม่พูดมาก กดเข้าไปครับเอาไว้ทีหลัง นะครับอ่ะเห็นไหมครับเราได้มาแล้วครับใช้สิทธิ์รับแล้วสิบแปดตอนแรกเราได้รับมาสิบหกบวกอีกสองก็เป็น สิบแปดจุดเจ็ด นะครับคงเหลือก็คือยี่สิบเหรียญเห็นไหมครับ รับไปอีกครับเท่าไหร่ครับสิบเดือน อ่าประมาณสิบเดือน นะครับทีนี้มาดูในส่วนของการใช้รับสิทธิ์ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมสมัครมาตั้งแต่เดือนพฤษภาเดือนมิถุนาผมก็กดรับถูกไหมอ่ะประมาณนี้เราได้รับ สองทับสิบสอง แล้วมันก็จะรับทุกๆเดือนแบบนี้ไปเรื่อยๆก็อย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าเหรียญมันขึ้นเราก็ได้รับกำไรเพิ่มขึ้น ข้อมูลเพิ่มเติมเห็นไหมครับตรงเนี้ย คงเหลือก็คือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งโลกนะอันนี้คือทั้งโลกเลยทั้งโลกคือเก้าสิบสี่ โทเค็นคงเหลือก็คือประมาณ เก้าพัน ล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านเหรียญ นะครับโทเค็นที่จ่ายไปแล้วก็คือประมาณ ห้าพัน ล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้ประมาณห้าร้อยล้านแจกไปแล้วประมาณห้าร้อยล้านนะครับ มนุษย์ในระบบ อันเนี้ยไม่แน่ใจไม่ขึ้นอ่ะโอเคก็กดปิดไปได้เลยครับทุกคน พอกดปิดพอกดปิดไปแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับมาเช็คดูที่ wallet ว่ามันขึ้นไหมถ้ามันขึ้นมาตรงนี้แสดงว่ามันขึ้นแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะดูประวัติว่ามันเข้ามา กดไปที่รูป รูปนาฬิกาด้านบนขวา มันจะขึ้นมาประวัติย้อนหลังครับอ้าวไม่ขึ้นทุกคนแสดงว่ามันยังไม่ขึ้น ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่ามันยังไม่ขึ้นอ่ะอาจจะต้องรอระยะเวลาอีกยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่ะลองกดดูอีกทีหนึ่งครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้ามันขึ้นมามันจะขึ้น ใช้สิทธิ์รับอันนี้ยังไม่ขึ้นมายังไม่เข้านะ ยังไม่เข้ามาทุกคนก็ต้องรอดูนะครับไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือประมาณนี้นะครับบางคนบอกว่ากดรับแล้วทำไมไม่ได้เหรียญอ่ะเหรียญหายไปไหนอ่ะก็ประมาณนี้ครับมันขึ้นหน้าจอตอนคุณกดรับว่ามันจะปรากฏใน wallet ของคุณภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ประมาณนี้เลยโอเคนะส่วนใครที่จะแลกเปลี่ยนกับ Up เต้ระวังให้ดีนะครับตอนนี้มีมิจฉาชีพปลอมเป็น Up เต้เนี่ยเยอะมากๆมีคนโดนไปแล้วหนึ่งคนซึ่งต้องดูให้ดีนะว่าต้องทักมาส่วนตัวก่อนไม่งั้นผมช่วยเช็คไม่ได้บางคน พูดคุยกับผมแท้ๆผมส่ง username ให้แท้ๆยังกรอกผิดอันนี้ไม่ใช่ความผิดของผมนะเพราะผมมีหลักฐานไงเออว่าคุณคุณกรอกถูกถูกอย่างแต่ว่าตอนที่คุณตอนตอนที่เขากดกรอกเนี่ยเขาไม่ได้แคปมาให้ผมเช็คอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็กดยืนยันโดยที่ไม่ได้แคปมาส่งผม นะครับ โอเคก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่คิดว่าได้ความรู้จากวิดีโอนี้นะครับฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยคลิปวิดีโอหน้าผมจะมาสอนหรือรีวิวทุกเมนูเลยว่าเมนูอันนี้เอาไว้ทำอะไรแล้วก็พามาเรียนรู้ ระบบ World App เนี่ย ให้ละเอียดนะครับเต็ม นะครับ เต็มคอร์สเลย โดยที่ผมไม่ได้คิดค่าสอนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเค ผมจะให้คุณเรียนรู้ได้ฟรีๆเนี่ย เช่น mini app เราควรจะเล่นแอปไหน เมนูนี้ใช้ทำอะไร เวลาชวนเพื่อนต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเคเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลน์ เต้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ